กันบ้างฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยเขามีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะสำหรับนักแสดงร่างแคระที่แสดงในภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Star Wars นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะสำนักข่าว
ค่ะ
AP รายงานมาว่าเคนนี่ เบเกอร์นักแสดงร่างแคระชาวอังกฤษผู้ที่รับบทเป็น R2-D2 หุ่นยนต์ดรอยแสนฉลาดและก็กล้าหาญหนึ่งในคาแรคเตอร์ที่สาวกแฟนพันธุ์แท้ภาพยนตร์อภิมหาสงครามแห่งจักรวาลระดับตำนาน Star Wars ได้ชื่นชอบมากที่สุดนะคะได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 81 ปีค่ะหลังจากที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคจากระบบหายใจมาเป็นเวลาหลายต่อหลายปีเลยทีเดียวโดยดรู ไมเออร์สคอชนะคะหลานชายและก็คนดูแลเคนนี่ เบเกอร์ค่ะเป็นผู้ที่พบนักแสดงระดับตำนานนั้นเสียชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาภายในบ้านพักที่เมืองเพรสตันซึ่งก็ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ ขณะเดียวกันที่จอร์จ ลูคัสผู้ให้กำเนิด Star Wars ก็ได้กล่าวแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเคนนี่ เบเกอร์ผ่านทางเว็บไซต์ starwars.com ค่ะโดยชื่นชมว่าเคนนี่ เบเกอร์นั้นคือสุภาพบุรุษตัวจริงเป็นคนที่ขยันทำงานมากแม้ว่าภายใต้สภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยแล้วก็ด้วยความสามารถทางการแสดงของเขามีแต่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมค่ะซึ่งเคนนี่นะคะเขาก็ได้ใส่ทั้งหัวใจและก็จิตวิญญาณลงไปในบท R2-D2 จึงทำให้แฟนๆทุกคนนั้นจะคิดถึงเขาไม่มีวันลืมเลยทีเดียวค่ะ
This is a crisis.
ก็แสดงความเสียใจกับแฟนๆของ Star Wars ด้วยนะคะ